3 ขั้นตอนสแกนเอกสารง่ายๆ บน iPhone สำหรับโทรศัพท์มือถือ iPhone นะคะ ก็มีแอปที่มีฟีเจอร์หลากหลายให้เราได้เลือกใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการใช้งานของเรามากมายเลยก็ว่าได้นะคะ เช่นจะทำการสแกนเอกสารเนี่ยก็สามารถทำบน iPhone ได้เลย ดังนั้นค่ะวันนี้ค่ะฟ้าเลยมีวิธีทำการสแกนเอกสารง่ายๆบน iPhone มาฝากกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องผ่านแอปเสริมเพิ่มเติมใดๆเลยนะคะ เพราะเราจะทำการสแกนผ่านแอป Note นั่นเอง และแอป Note นะคะ ส่วนมากก็จะมีอยู่บนโทรศัพท์มือถือ iPhone ของเราอยู่แล้วค่ะ และวิธีทำการสแกนเอกสารนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ 3 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป Note ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดเพิ่มโน้ตใหม่ค่ะ และขั้นตอนที่ 2 นะคะ ให้เราเข้าไปที่กล้องค่ะ และเลือกสแกนเอกสารค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้เราถ่ายรูปเอกสารที่เราต้องการสแกนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดไปที่เก็บภาพสแกนได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถสแกนเอกสารบนโทรศัพท์มือถือ iPhone ได้แล้วค่ะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ ฟ้าจะนำทริคดีๆ หรือเทรนด์ใหม่ๆ อะไรมาฝากกันอีก ก็ติดตามกันได้เหมือนเดิมค่ะ ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo.tv ค่ะ